สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก พฤษภาค่ะ มากันที่วันจันทร์ มากันที่ ความรักความสัมพันธ์ในแต่ละวันนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนนี้นะคะ วันจันทร์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆ ช่วงนี้ออกสังคมบ่อยไหมจ๊ะ มีแวดวงสังคมออกสังคมบ่อย นะ งานเลี้ยงเยอะปาร์ตี้เยอะไหมช่วงนี้ หรือว่าการขยับขยาย การขยับขยาย connection บางคนอาจจะไปหา connection ใหม่ๆสำหรับชีวิต นะจ๊ะ เอ่อ The Tower บางคนอยากออกจากงานเหรอคะ บางคนมีความรู้สึกอึดอัดต่อสิ่งที่เผชิญอยู่ เบื่อ อยากหลุดพ้น กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอเค มา เรามาดูกันว่าชีวิตคุณในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้น ด้วยเป็น guideline ด้วยเป็นบันเทิง ด้วยเป็นขำขำ ดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมด ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นสามไม้เท้า สามไม้เท้าอาจจะมองถึงการที่จะวางแผนหรือการขยับขยายการเข้าวงสังคม การวางแผนการตลาดการประชาสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะเดินจะมีโอกาสที่จะทำงานแล้วได้ความเจริญก้าวหน้า หรืออาจจะได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆนะคะ หรือบางคนซื้อของเพิ่มซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อเอามาทำมาหากินนะคะ การได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆ ขยับขยายทิศทางนะ บางคนก็เจอคนที่สอดคล้องต้องกัน หรือได้รับแรงสนับสนุน การเรียนการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ราบรื่น ความการเงินมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ สม่ำเสมอ มีกิจกรรมทำให้คุณประคองตัวเองไปเรื่อยๆ กังวลบ้างเหมือนกันนะ ต้องประหยัดเหมือนว่าคุณอาจจะต้องประหยัดสักนิดหนึ่ง สี่เหรียญเป็นคนที่แบบว่าการใช้เงินหรือคุณเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้สึกว่าทำอะไรก็ตามยังต้องระมัดระวังกับการใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ บางคนอ่ะไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินมากหรอกค่ะ แต่ว่ารายได้ไม่ค่อยสู้ดีนักนะบางคนก็มีติดติดขัดขัดบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้คุณ ทำให้คุณ ทุกข์ไป อืม บางคนมีเกณฑ์ของการตกงานได้ เอ่อ อยากออกจากงานตกงาน บางคนกำลังตัดสินใจแบบจะอยู่จะไป จะอยู่จะไปดี ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่อยากทำงานตรงนี้แล้ว อยากไปทำงานของตัวเอง อยากจะลองทำดู อยากจะไปตามฝันของตัวเอง บางคนกำลังมีฝันของตัวเองค่ะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงฝันอะไร เหมือนคุณมี passion ใหม่ๆ มี income ดีๆไหม ลักษณะของการมุ่งไปสู่จุดหมาย เอ่ อ พยายามที่จะไม่อยู่กับที่อ่ะพยายามที่จะมองไปข้างหน้า อ่าประมาณนั้น ไม่ง่ายเหมือนกันนะที่จะไปตามฝันให้ได้แต่ว่าช่วงนี้มันดูมีแรงกระตุ้นมีแรงบันดาลใจมีไฟลุกโชนขึ้นมาอ่ามันเป็นลักษณะแบบนั้น ไปค่ะลุยค่ะลุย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 ถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงแล้วกันอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตานะจ๊ะวันจันทร์เหมือนเบื่อเบื่อในนายเซ็งเซ็งกับ สิ่งรอบข้างหรือบางครั้งตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือการทำงานที่เราเราไม่สามารถตัดสินใจได้เองอ่ะมันอยู่ภายใต้เงื่อนไข ตามนโยบายทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ทำนั่นก็ไม่ได้อารมณ์แบบว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่เลยนะนะ นะนั่งเซ็งเป็ดนั่งเบื่อนายอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เบื่อหน่ายเจ้านายบ้างบางคนเบื่อหน่ายเพื่อนร่วมงานบ้างก็มีนะคะบางครั้งคุณช่วงนี้เกิดความว้าวุ่นใจการเรื่องที่ไม่ลงตัวสักเท่าไหร่สับสนในความต้องการของตัวเองบางคนยังตีกับตัวเองไม่เสร็จเลยว่าฉันต้องการอะไรกันแน่บางคนเกิดความลังเลสงสัยอืม เกิดการต้องทบทวนตัวเองในเงื่อนไขต่างๆหรือมันมันมีข้อเสนออะไรเข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่แน่ใจว่าข้อเสนอนั้นมันจะเป็นเป็นไปตามข้อเสนอไหมอะไรอย่างนี้เนี่ยบางคนซื้อของมีตำหนินะคะระวังของที่ซื้อมาไม่ตรงปกอ่ามีตำหนิก็ได้เหมือนกันอืมสถานการณ์การเงินนะมันก็พลิกผันไปได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ใจเย็นๆสักนิดนึงแล้วกันนะคะ คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองค่ะมีเก้าถ้วยเป็นพลังงานหลังอยู่เก้าถ้วยคือมั่นใจปกติแล้วเป็นคนมั่นอกมั่นใจมีเรื่องมีเรื่องในใจที่ไม่สามารถบอกใครได้บางครั้งก็รู้สึกมีโลกส่วนตัวสูงเกินไปหรือเปล่าหรือบางครั้งก็อยู่ในสถานการณ์ที่มัน มันไม่โอเคสักเท่าไหร่ นะคะธุรกิจการงานเนี่ยบางคนงานเยอะงานทำงานเยอะงานทำไม่หวัดไม่ไหวเลยแต่ว่าเงินไม่ได้เยอะหรือบางคนก็ทับถมกับงานเก่าๆไว้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอืมหรือบางคนอยู่ในกับเพื่อนร่วมงานมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรกันอยู่ที่ต้องจัดการนะคะโอเคไหมอ่ะมากันที่ความรักความรัก ความรักบางคนนะความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนเต็มทนระวังความสัมพันธ์สั่นคลอนระวังเกิดเหตุไม่คาดฝันระวังแบบว่าบางทีคุยกันอยู่ดีๆแล้วก็ทะเลาะกันซะเฉยแบบทะเลาะกันด้วยความหึงหวงก็ได้หรือไปจับได้ว่าแฟนเราไปมีคนอื่นก็ได้นะคะแป๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ เออไปจับได้ว่า แป๊บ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  บางคนมีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า ไปจับได้กับคนของเราที่แบบคนของเรา คนของเราไปคุยกับคนอื่นก็ได้เหมือนกันแล้วคุณก็ลังเลหรืออาจจะมีปากมีเสียงมีความใจร้อนยอมหักไม่ยอมงอแต่บางทีคุณก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหมหรือจะไปต่อไม่ได้แล้ว นะหรือตัวคุณเองอ่ะมีความรู้สึกกับใคร เอ่ออาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือกับคนที่เข้ามาเราไม่แน่ใจว่าคนที่เราคบหาดูใจนั้นเขาเป็น เขาเป็นไอ้นี่ไหมเขาเป็นเขาแบบซื่อสัตย์กับเราไหมหรือว่าเขาเข้ามาด้วยความจริงใจหรือจะมาหลอกให้เรารักเราจากไปกันแน่แต่ passion มีเต็มนะมีความมีมี passion บางคนน่ะเจอเรื่องของความหึงหวงมากเกินไปแหละอาจจะอยู่ในอารมณ์หึงหวงเกินเหตุสังเกตได้หรือหึงเพราะว่าเขาเป็น อ่าเขาทำให้เรารู้สึกว่าไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอะไรอย่างนี้นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะคนโสดล่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม สิบไม้เท้าเลยคนโสดเหนื่อยเหรอ เหนื่อยกับ เหนื่อยกับอะไรคนโสดกำลังวางแผนอะไรอยู่คะ ครอบครัวบางคนมีครอบครัวแล้วเบื่อกับครอบครัวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง Two of Cups อ้อคุณรักครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีค่ะช่วงนี้ไปโฟกัสกับครอบครัวลูกเต้าเด็กอะไรก็ดีนะ คนโสดอาจจะยังไม่อยากเปิดใจเพราะกลัว กลัวอะไรกลัวความสัมพันธ์กลัวรักเราไม่จริงไม่อยากเปิดใจกลัวว่ามันจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความรู้สึกว่าคนโสดมีคนเข้ามานะแต่จะเอาระวังคนมีครอบครัวเข้ามาแล้วกันคนโสด คนที่เข้ามาเช็คดีๆว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังนะจ๊ะ ใช่พอเข้ามาเปิดเราไป เออเราไปเผลอใจแอบรักเขาขึ้นมาเลยยุ่งเลยอ่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะจะชัดเจนขึ้นไหมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพากันคิดมาก คิดว่าเขาอาจจะทำอะไรลับหลังเราบางทีขอเบรกพักละ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีสิงห์ราศีกัน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ เอ่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังคงไม่ชัดเจนแล้วก็ยังคงไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันแต่เราอาจจะรู้สึกว่าฉันทนแบบนี้มานานแล้ว ใครบางคนในที่นี้ไม่อยากทนกับตรงนี้แล้วค่ะ ทั้งทนทั้งปรับตัวก็แล้วให้โอกาสก็แล้วยังทำแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันมันสิ้นสุดไม่ได้หรอกบางทีจากไปแล้วก็เดินกลับมาแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นการห่างกันสักพักมากกว่าห่างกันเพื่ออะไรเพื่อปรับตัวห่างกันเพราะว่า มันพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องห่างกันเพราะว่าความเห็นเราไม่ตรงกันอีกแล้วก็ได้นะอืมอารมณ์นั้นอ่ะรักซ้อนค่ะถ้าคนอยู่ในรักซ้อนเป็นอย่างไร คนอยู่ในรักซ้อน ความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆเรื่อยเกิน คนที่คุณรักเขากลับไปหาคนเก่าเขาหรือเปล่า หรือว่าเราสองคนห่างกันออกไป รอการกลับมารอการติดต่อสื่อสาร ถ้าคุณรอการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนไม่แน่นะ เขาอาจจะไปแล้วก็ได้ ใช่ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันบาดหมางกันเอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน รักซ้อนปล่อยไปเถอะ ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยไปค่ะ โอเคไหมอ่ะ สิ่งที่คุณควร ระมัดระวังในเดือนนี้ อารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรที่จะต้องระวัง โอ้ คนรักเก่าคนรักใหม่ คนรักที่เป็นเจ้าของระวังระวัง passion ระวังวิมานในอากาศหรือว่าคุณไปดีลกับใครเขาเข้าอ่ะ ไปดีลกับเขา และมีความรู้สึกว่าต้องการเขามาก อยากได้เขามาก แต่ว่าเราไม่พร้อมหรือเปล่า เราไม่โสดหรือเขาไม่โสด หรือไปยุ่งกับคนไม่โสดก็ระมัดระวังส่วนนี้ด้วย อ่า ที่คุณคิดว่ามันจะมีความสุขอ่ะ มันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะ มันอาจจะไม่ได้สุขจริงๆ แต่เราคิดว่าโอ้ ถ้าเราได้ครอบครองคนคนนี้ หรือถ้าคนนี้รักเราหลงเรา มันอาจจะดีก็ได้ มันอาจจะไม่ดีก็ได้ค่ะ อย่าแค่ คุณอาจจะมองภาพเนี้ยเป็นภาพลวงตาคิดว่ามันจะดี แต่มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ โอเคไหม อืม เอ่อ มันมองถึงใครบางคนที่แบบ เขาเรารู้สึกว่า อุ้ยทำไมเขา คือ passion มาเต็มอะความต้องการ โอ้ชอบจังเลยอะทำไมถึงชอบมากขนาดนี้ เออ มันทำไมถึงแบบอยาก เรารู้เรารู้นะ แต่เราอยากเข้าไปใน เหมือนคนโดนของไหมไปชอบใครสักคนแล้วมันหักห้ามใจไม่ได้ เรารู้ทุกอย่างแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องการเขามาก เรารู้ว่ามันไม่ดี แต่เราก็อยากจะลองดูอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ระมัดระวังนิดนึงละกันนะจ๊ะ อ่ะ สิ่งสำคัญคำแนะนำในเดือนนี้ค่ะ ขอคำแนะนำนิดนึงคำแนะนำในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าคุณรักตัวเองก็จงตัดกับความสัมพันธ์ไม่ดีนั้นออกไป ถ้าคุณรักตัวเอง บางคนเป็นเพื่อนที่ดีได้ แต่เป็นแฟนที่ดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ารักเขาชอบใครสักคนก็ระวังความเจ็บปวด ระวังความทุกข์หรือความรักนั้นเป็นแค่ภาพลวงตา เขาหลอกเรา เขาหลอกให้เรารัก หลอกให้เราหลงก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคไหมก็ ระวังด้วย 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 ช่วงนี้คุณนะค่อนข้างจะมีเขาเรียกเซนส์ดี เซนส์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 แม่นมากนะจ๊ะ ถ้าคุณคิดว่าคนของคุณเปลี่ยนไป เรารู้สึกว่าถึงความเปลี่ยนไปของเขาอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาไปมีใคร เขาก็น่าจะไปมีใครจริงๆนั่นแหละนะจ๊ะ เซนส์แรงอ่ะเขาเรียกว่าเซนส์ ช่วงนี้มีความรู้สึก คือบางทีมันอาจจะไม่ได้เซนส์เสมอไปนะ แต่มันอาจจะมองว่า เฮ้ย เรามีแฟนเนี่ย เรารู้ว่าแฟนเราคนนิสัยยังไง พอเขาเปลี่ยนไปสักนิดสักหน่อยเราก็รู้ได้อะไรประมาณนั้น ถ้าเชื่อในเซนส์ เซนส์ดี ยกเว้นหวยแค่นั้นเอง ถ้าคุณรอใครอยู่นะ รอการเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนลองถามตัวคุณเองดูว่าเราสองคนน่ะ มันถึงเริ่มต้นใหม่กี่ครั้งกี่หน แล้วปัญหาเดิมๆมันจะเกิดขึ้นไหม บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แบบมันรักกันเหมือนเดิมไหม มันก็ไม่ได้รักกันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ ที่ใต้คลิปมีไลน์นะคะ จองคิวไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าบางที มันมีคิวด่วนคิวธรรมดา ก็ถ้าคิวธรรมดาก็จองคิวสักนิดสักหน่อย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ